สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะวันนี้พี่บาเบลจะมาพูดเกี่ยวกับการไทเทรตให้ฟังค่ะซึ่งนะคะเป็นเรื่องที่ปราบเซียนมากๆเลยสำหรับน้องๆที่กำลังเข้าสู่เทอม2ของม.5 ค่ะพี่จะพูดให้ฟังแบบสั้นๆกระชับเข้าใจง่ายเนาะพอเวลาที่นะคะน้องๆเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ฟังครูอธิบายจะได้พอเข้าใจอ่ะนะคะก่อนอื่นค่ะเรามาดูนะว่าไทเทรตคืออะไรไทเทรตนะคะหรือภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า titration นะคะมันคือวิธีเชิงปริมาณค่ะน้องๆหรือนะคะเรียกว่าปริมาณวิเคราะห์นะคะซึ่งเป็นวิธีที่เอาไว้ใช้หาความเข้มข้นนะคะของสารตัวอย่างที่เราสนใจนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะมันต้องเป็นสารที่เรานะคะสนใจเราอยากทราบค่ะว่าความเข้มข้นมันเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะเราจะอาศัยนะคะในการทำปฏิกิริยานะคะกับสารละลายมาตรฐานปฐมภูมินะคะ มาตรฐานนะคะน้องๆ ปฐมภูมินะคะน้องๆก็จะงงเอ๊ะนะคะมาตรฐานปฐมภูมิคืออะไรนะคะมันคือสารละลายที่ทราบความเข้มข้นแน่นอนค่ะน้องๆทราบความเข้มข้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเอา2ตัวนี้นะคะมาทำปฏิกิริยากันนะคะแล้วหาจุดสมมูลนะคะจุดสมมูลก็คือจุดที่นะคะมวลกรดกับเบสทำปฏิกิริยาพอดีกันค่ะน้องๆเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง titration เนี่ยนะคะมันเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสเพราะฉะนั้นสารตัวอย่างนะคะอาจจะเป็นกรดหรือเบสก็ได้นะคะถ้าสารตัวอย่างเป็นกรดสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิเนี่ยก็ต้องเป็นเบสถ้าสารตัวอย่างเป็นเบสสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิก็ต้องเป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราต้องใช้นะคะสารที่มีฤทธิ์ตรงกันข้ามนะคะในการหานะคะเจ้าจุดสมมูลนั่นเองโอเคนะคะทีนี้จุดสมมูลเนี่ยนะคะมันดูยังไงล่ะพี่จะบอกเลยว่านะคะเราไม่สามารถที่จะแบบดูจุดสมมูลได้ด้วยตาเปล่าว่าเอ๊ะมวลกรดกับเบสเนี่ยนะคะมันทำปฏิกิริยาพอดีกันตอนไหนแต่นะคะเราสามารถสังเกตได้จากจุดยุตินั่นเอง อ่ะ จุดยุตินะคะมันคือจุดที่ indicator เปลี่ยนสีค่ะน้องๆมันเอาไว้ทำนายจุดสมมูลค่ะน้องๆเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าก็คือดูตอนการทดลองนี่แหละนะคะว่านะคะ สารละลายอะนะคะสารตัวอย่างมันเปลี่ยนสีตอนไหนอะแล้วเราก็จะเอามาไว้นะคะหาจุดสมมูลนั่นเองนะคะแล้วก็เอาไปคำนวณต่อนะคะว่าความเข้มข้นของสารตัวอย่างเป็นเท่าไหร่นะคะโอเคนะคะเกริ่นคร่าวๆตามนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์หลักๆสำคัญนะคะพี่จะเอาตามภาพเลยนะก็คือจะเป็นบิวเลตนะคะ บิวเลตนะคะคือจะเป็นอุปกรณ์ทรงยาวเนี่ยค่ะน้องๆนะคะมันจะเอาไว้บรรจุสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิค่ะน้องๆเพราะฉะนั้นนะคะในตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะความเข้มข้น 0.2 โมลาร์อันนี้คือทราบแน่นอนว่ามันเป็นเท่านี้ นะคะในขณะที่นะคะ ขวดด้านล่างไอ้ขวดด้านล่างเนี่ยนะคะมันจะมีหน้าตาคล้ายขวดรูปชมพู่นะคะเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขวดรูปกล้วยนะขวดรูปกล้วยเนี่ยนะคะมันจะเอาไว้บรรจุสารตัวอย่างนะคะที่เราอยากทราบความเข้มข้นในที่นี้ก็คือเจ้าไฮโดรคลอริกค่ะน้องๆพี่นะคะอยากจะรู้ว่าเอ้ยไฮโดรคลอริกอะนะคะที่อยู่ในห้องปฏิบัติการอะมันเข้มข้นเท่าไหร่นะพี่ก็ไปเอามา100 ml โอเคไหมอ่ะทีนี้ทำยังไงต่อนะคะน้องๆในการทดลองนะคะเราจะต้องมีการเติม indicator ลงไปนะคะในสารตัวอย่างด้วยนะเพราะนั้นพี่ก็จะเติมลงไปที่ ขวดรูปกรวยไอ indicator นะคะที่จะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าบรอมนะคะ thymol blue thymol blue นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะถามว่าทำไมใช้บรอม thymol blue เพราะว่ามันมีช่วง pH นะคะอยู่ที่ 6.0 ถึง 7.6 ค่ะน้องๆนะคะถ้าเป็นกรดแก่กับเบสแก่ทำปฏิกิริยากันนะมันจะได้เกลือกลางออกมาเกลือกลางอ่ะจะเป็นเกลือที่มี pH เท่ากับ 7 เพราะนั้นพี่เลยเลือก indicator นะคะที่มีช่วงการเปลี่ยนสีนะคะอยู่นะคะที่มี 7 อยู่ในเนี้ย 7.0 อยู่ในเนี้ยโอเคไหมอ่ะ ทันเนาะนะคะ หลังจากนั้นพอเติมไปปุ๊บนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะสารละลายนะคะ HCl จากใสๆเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะน้องๆมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นะคะเพราะว่าบอมไทมอนบลูเนี่ยนะคะช่วง pH อะนะคะ 6.0 ถึง 7.6 อะมันคือจะเป็นแดง เป็นเหลืองถึงน้ำเงินนั่นเองค่ะน้องๆเหลืองถึงน้ำเงิน อ่ะนะคะ โอเคนะคะ การทดลองนะคะก็คือนะคะเราจะมีการนะคะไขสารละลายนะคะที่อยู่ในบิวเรตเนี่ยลงมาตรงนี้มันก็คือจะเป็นนะคะที่หมุนนะคะเอาไว้หมุนให้ไขลงมาได้ให้สารละลายที่อยู่ในบิวเรตมาเจอกับที่อยู่ในขวดรูปกรวยเพราะนั้นพี่จะไขลงมาเพื่อให้เจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมัน หล่นลงมาเรื่อยๆนะทีละหยดทีละหยดพร้อมกับเขย่าขวดรูปกรวยไปด้วยนะคะแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนสีนะคะช่วงแรกๆเนี่ยน้องๆนะคะเราจะเห็นสีน้ำเงินเกิดขึ้นค่ะน้องๆจะเห็นสีน้ำเงินเกิดขึ้นในสารละลายนะคะแล้วก็มีนะคะสีเหลืองด้วยเพราะฉะนั้นมันก็คือจะเป็นสีผสมนั่นแหละนะคะแล้วเราก็นะคะไขลงไปเรื่อยๆสังเกตสีไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งรอจนนะคะมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนทั้งหมดนะคะและไม่กลับไปเป็นสีเดิมนะคะถ้าสมมติมันกลายเป็นเขียวอ่อนเมื่อไหร่นะเขียวอ่อนทั้งหมดนะคะไม่กลับไปเป็นสีเดิมเราจะหยุดทำการทดลองทันทีแสดงว่านะคะมันถึงจุดยุติแล้วโอเคไหมแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือมันน่าจะต้องอะไรลูกเจอจุดสมมูลแล้ว นะคะแล้วเรานะคะก็คือจะไปดูปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้อะว่าใช้ไปเท่าไหร่นะคะโดยดูจากนะคะ ขีดนะคะบอกปริมาตรตรงนี้จากสูตรนะคะแล้วดูว่าเอ้ยมันนะคะหายไปเท่าไหร่เราก็จะได้ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นั่นเอง อ่ะนะคะทีนี้นะคะในการทดลองอะนะคะเวลาที่เราจะไปคำนวณเราจะไม่ได้ทดลองแค่ครั้งเดียวเนาะนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดความผิดพลาดบางทีอะมันอาจจะยังไม่ถึงจุดสมมูลจริงๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมีการทดลองนะคะ3ครั้งด้วยกันนะคะเพื่อเอามาหาปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์เฉลี่ยนะคะเพื่อให้การทดลองมันมีความแน่นอนมากขึ้นนะคะและเราก็คือจะเอาไปเข้าสูตรนะคะก็คือจะเป็น ACA VA เท่ากับ BC BVB โอเคไหมจะเป็นสูตรนี้นะคะA กับ B เนี่ยมันคือจำนวนการแตกตัวของนะคะ H บวกกับ OH ลบตามลำดับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ HCl เนี่ยมันแตกตัวได้1ครั้ง A ก็จะเป็น 1 ความเข้มข้นติดไว้ก็คือเป็น CA นะคะ ส่วนปริมาตรก็คืออะไรลูก 100 นะคะ เท่ากับ B เนี่ยคือจำนวน OH ลบนะคะ เจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยแตกตัวได้1ครั้ง B ก็จะเป็น 1 นะคะ CB คือความเข้มข้นก็คือ 0.2 ที่เราทราบแน่นอน ส่วน VB ต้องเป็นปริมาตรเฉลี่ยนะคะที่นะคะมีการเฉลี่ยมาแล้วอ่ะ3ครั้งนะคะอ่ะอย่างเช่นสมมุตินะ ใช้ไปนะคะ ทั้งหมด 50 ml อย่างเงี้ยนะคะ หนูก็จะไปคำนวณมาได้ว่าเฮ้ย CA อ่ะมันเป็นเท่าไหร่ เก็ตใช่ไหม นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นนะคะสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับการไทเทรตนั่นเองนะคะ เด็กๆน่าจะพอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย